Welcome to Nopadol's Story Podcast.
The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ หนังสือโดยศาสตราจารย์ดรนภดลร่มโพ อาจารย์ นักเขียน และ podcaster The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ หนังสือที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข หาซื้อได้แล้ววันนี้ในเพจ Nopadol's Stories ร้าน ซี เอ็ด และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ยังคงเป็นการเอาหนึ่งบทจากหนังสือ one thousand plus Little Things Happy Successful People Do Differently ของคุณ Mark and Angel Chernoff มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นทั้งสถานการณ์เรื่องของโควิด เรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ที่มันรุมเร้าเข้ามานะ บทความอันนี้เป็นบทที่มีชื่อว่า ten things to tell yourself today ก็แปลว่า สิบ สิ่งที่เราควรจะบอกตัวเองในวันนี้นะครับ ลองดูนะครับว่ามันไปเข้ากับสถานการณ์ของท่านในในในข้อไหนอย่างไร อย่างที่ผมบอกนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมได้รับ feedback มาจาก Nopadol's Story ผู้ฟัง Nopadol's Story ก็บอกว่าพอฟังแล้วได้ข้อคิดเราไปปรับใช้ได้นะครับ อ่ะเราเริ่มเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง I am fighting hard for the things I want most นะแปลว่า เอ่อเราสู้เต็มที่เลย กับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด นี่คือสิ่งที่เราควรจะพูดกับกับตัวเองนะครับว่าตอนนี้เราทำเต็มที่แล้วหรือยังนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเรายังทำไม่เต็มที่หรือทำไม่สุดนะมันอาจจะตีความหมายแบบนึงก็คือเราไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นมากจริงๆ เพราะว่าถ้าเราอยากได้มันจริงๆเนี่ย อะไรก็ก็เต็มที่ได้ถูกไหมครับ เพราะนั้น ลองกลับมาถามตัวตัวตัวเองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราเหนื่อยแล้วอยาก give up อยากจะเลิกเนี่ยมันอาจจะเป็นสื่ออันนึงก็ได้นะครับ สัญญาณอันนึงก็ได้นะครับว่า เออมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารักจริงๆก็ได้นะครับหรือถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักก็อาจจะเป็นสิ่งเตือนใจเราว่าเราก็ยังเรารักมันแต่ว่าทำไมเราถึงทำไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันมีบางครั้งบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นบอกว่าครอบครัวรักไหมรักแต่ว่าถามว่าวันนึงเจอหน้าครอบครัวนานแค่ไหนจะบอกไม่เจอเลยอย่างเงี้ยลองลองฟังคำนี้ให้ให้ดีอีกครั้งนะครับว่าเราสู้เต็มที่กับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดจริงหรือไม่นะครับข้อที่สอง I am taking action now แปลว่าเราจะต้อง Take action นะครับทำในวันนี้เดี๋ยวนี้นะ ผมว่าข้อนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นการเตือนใจของคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งนะครับเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะเริ่มทำจริงๆสิ่งที่เราควรทำคือ take action ผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับเวลามีคนถามบอกว่าอะไรทำให้ผมทำงานวิจัยได้ต่อเนื่องนอกจากเรื่อง passion เนื่องจากนอกจากเรื่องความชอบความรักในในในสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยผมว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือ ผมมักจะเป็นคนที่ชอบเริ่มทำอะไรไปก่อน เวลาอาจารย์ใหม่ๆมาแล้วบอกว่าอาจารย์ผมอยากทำวิจัยผมบอกว่าอย่างแรกที่ทำนะไปขอทุนก่อนซึ่งคณะผมก็มีทุนให้นะ เพราะการขอทุนมันคือการ take action เมื่อ take action แล้ว เชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่ ขอทุนแล้วทำเสร็จทุกคน แต่คนที่ไม่ค่อยได้ทำคือจะทำจะทำแต่ไม่กล้าขอเดี๋ยวเกิดไม่ได้ทำไง ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำนะเออผมไม่ได้พูดถึงในทุกสถานการณ์นะครับว่าโอ้ยอย่างนี้อาจารย์พูดแบบนี้พรุ่งนี้เวลาออกไปเปิด ทำร้านกาแฟเลยทันทีหรือว่าจะไปทำธุรกิจเลยทันที ท่านต้องเลือกสถานการณ์ของท่านด้วยนะครับว่าการ taking taking action นั้นเนี่ยมันเกิดความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยๆวันนี้เราได้คิดวันนี้เราได้ก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งขั้นหรือเปล่าคนที่เป็นพนักงานประจำอยากจะมาเป็นผู้ประกอบการวันนี้เราทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความฝัน ผมต่อยอดให้อีกนิดนึงส่วนตัวผมเนี่ยผมจะมีสมุด คล้ายๆสมุดแห่งความฝันของผมอะ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะผมมีอยู่เจ็ดเล่มนะมันจะเป็น long term goal ของผมอะ ผมจะเขียนไว้นะครับว่าผมอยากได้อะไรภายในเวลาไหนก็คล้ายๆ โอ เค อาร์ นะแต่นี่มัน long term กว่านะครับมันคือสามปีอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยทุกทุกครั้งผมจะเข้าไปเขียนคล้ายๆเป็นไดอารี่แต่มันไม่ใช่ไดอารี่ว่าวันนี้รู้สึกแย่จังเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เป็นไดอารี่ในเรื่องนั้นเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมมากที่สุดคือผมอยากเป็นเมื่อสามปีที่แล้วมีความฝันจริงๆมันก็เป็นความฝันก่อนหน้านั้นนะแต่เขียนเมื่อสามปีที่แล้วว่า อยากได้ตำแหน่ง เป็นศาสตราจารย์ สิ่งที่ผมทำคือผมก็จะทยอยผมไม่ได้เขียนทุกวันฮะแต่เข้าไปเขียนอยู่เรื่อยๆว่าวันนี้ผมได้ ทำงานวิจัยไปหนึ่งเรื่องวันนี้ได้เขียน paper เสร็จไปหนึ่ง paper วันนี้ได้ submit paper แล้ววันนี้ขอทุนวิจัยวันนี้ได้รับผลการขอทุนวิจัยอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเส้นทางที่จะนำพาผมไปสู่ตำแหน่งศาสตราจารย์เพราะนั้นพอผมได้เสร็จปุ๊บความฝันนี้ก็จะจบ ผมก็จะเริ่มความฝันใหม่ผมก็จะเปิดสมุดเล่มใหม่ขึ้นมาเป็นอีกความฝันหนึ่งซึ่งมันก็จะมีหนทางแล้วทุกครั้งที่เข้าไปเปิดอ่านมันก็จะคล้ายๆเป็นไดอารี่ว่า กว่าจะมาเป็นศาสตราจารย์กว่าจะได้สำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับ เอ่ออันนี้ก็ท่านลองลองเอาไปใช้เป็นแนวทางดูก็ได้นะครับท่านอาจจะมีวิธีอื่นๆนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ ที่มันกระตุ้นทำให้ผม take action นะครับ ข้อที่สาม ที่เราควรพูดกับตัวเราเองนะครับ I am focusing on the next positive step คือ เราจะ มุ่งเน้น กับ ก้าวต่อไปที่มันเป็นการมุ่งเน้นในเชิงบวกอะมองมองโลกในแง่แง่บวกหรือแง่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ คืองี้ฮะ คือจริงๆทุกเรื่องนะผมว่าทุกเรื่องนะมันมีทั้งโอกาสและอุปสรรคมันมีทั้งแง่แง่ดีและแง่ไม่ดี ประเด็นคือเราเราหลีกอะไรไม่ได้หรอกครับเราจะไปเอาเฉพาะเรื่องดีเรื่องไม่ดีฉันไม่เอาห้ามเข้ามาในชีวิตเลยนะถ้าเข้ามาแล้วฉันจะเลิกทำทันทีอย่างนั้นนะท่านท่านทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสใน next positive step เนี่ย เราจะมีแรงมากขึ้น ผมยกตัวอย่างไหนๆพูดเรื่องของงานวิจัยไปแล้วเมื่อกี้ขอยกตัวอย่างเลย เวลาเราทำงานวิจัยเนี่ยอันนึงที่เราเจออยู่เสมอเลยนะครับคือพอส่งบทความวิจัยถ้าท่านส่งไปในที่ที่มันยาก ท่านจะเจอ failure ถ้าจะเจอข้อคอมเมนต์ที่มันดูโหดร้ายเป็นเรื่องปกติมากเลยตอนนี้ แต่ถามว่าผมแบบเอ้ยผมมาถึงระดับที่แบบว่าเห็นแล้วเฉยๆว่าเปล่านะผมว่ามนุษย์ทุกคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกท้อนะบางทีทำงานวิจัยมาเป็นปีๆ เขียน paper มาตั้งนานนู่นนี่นั่นโดนคอมเมนต์บางคอมเมนต์รู้สึกเจ็บอะรู้สึกแบบหืม บางคอมเมนต์ดูทำร้ายจิตใจมากซึ่งจริงก็ท่านก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับแต่ว่า anyway นะถ้าเราโฟกัสใน negative เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเซ็งเว้ยดูในชีวิตทำมาตั้งนาน fail ว่ะไม่ทำและเลิกมันจะมันจะวิ่งเข้าสู่ loop นี้แต่ถ้ามันเข้า loop นี้เราจะไม่สำเร็จ ถ้าโฟกัส on the next positive step ซึ่งหลังๆผมใช้นะครับผมถือว่าคอมเมนต์เนี้ยมันทำให้ paper ผมดีขึ้นถึงแม้ว่า journal นี้จะไม่รับก็ตาม หรือถึงแม้ว่า journal นี้เขาจะให้เป็น major revision แก้ไปแล้วเขาอาจจะ reject ที่หลังก็ตามผมบอกว่าผมไม่ได้เสียเวลาเลยนะนี่คือ add on ทำให้ paper ผมเจ๋งขึ้นเรื่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะหาบ้านของมันอยู่ก็คือมันมันจะต้องมี journal สัก journal หนึ่งอะที่รับ paper เราไป จาก paper ที่แบบว่าดูท่าทางตอนแรกโดน reject ทันทีเลยนะครับนี่เพิ่งผ่านมา paper ล่าสุดผมมีอาการแบบนี้เลยตอนแรกเนี่ยโอ้โหโดนแบบส่งไปไม่กี่วันกลับมาเขาเรียกเขาเรียกว่า desk rejection อ่ะคือ desk ก็คือโต๊ะอ่ะถูก reject จากโต๊ะ editor เลย editor เปิดพลิกๆอ่านห่วยห่วยมากอยู่กลับไปส่งที่อื่นเถอะ เจ็บปวดนะทำงานวิจัยมาตั้งนานแล้วแบบโดนแบบนี้แต่ว่า เราจะเริ่มพัฒนา add เข้าไปจากจาก paper ที่โดนตีเยอะมากในในในที่แรกๆพอที่หลังๆเราคือคือโดนตีไม่ใช่ว่าหยิบ paper เดิมไปส่งที่อื่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งหวังว่ามันจะ มันจะมีสัก journal หนึ่งรับอย่างนี้ไม่ work นะครับเราต้องแก้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่รับเราก็ตามนะผมแก้ทุกครั้งนะครับถ้ามันมัน make sense แล้วมันทำให้ paper ผมดีขึ้นเนี่ย แต่พอแก้มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจละ บางคนบอกทำไมอาจารย์ไม่ลองไปส่งที่อื่นไปเรื่อยๆถ้าส่งที่อื่นแล้วที่อื่นรับก็แปลว่าที่ตรงนั้นเนี่ย journal นั้นอาจจะไม่ได้คุณภาพเท่ากับ journal เดิมนะเพราะว่า paper มันเป็น paper เดิมอะ ถ้าท่านไม่ได้พัฒนาคุณภาพ paper จะลดคุณภาพของ journal ก็ได้นะแต่สำหรับผมส่วนตัวผมผมไม่ได้ทำแบบนั้นก็แล้วกันนะผมอาจจะยังไม่ได้คือมันมันเลยจุดที่มี pressure ที่จะต้องแบบมีผลงานตีพิมพ์ให้ได้อย่างน้อยหนึ่ง paper ต่อปีอะไรเงี้ยอันนั้นผมทำได้อยู่แล้วไง นะเพราะนั้น ผมก็เลยวิ่งไปที่ quality ซะส่วนใหญ่นะตอนนี้นะครับ โอเค ก็ก็กลับมานะครับ ข้อที่ สาม I am focusing on the next positive step นะครับ มาดูข้อที่ สี่ นะ ที่เราควรจะพูดกับตัวเราเองวันนี้นะครับ I am proud to wear my truth แปลว่า เเรา มีความภาคภูมิใจที่จะได้ได้ ได้พูดความจริงได้ได้เปิดเผยความจริงอะไรประมาณนั้นนะครับ คือบางคนเนี่ยซ่อนความต้องการของตัวเองไว้ เวลาใครถามว่าอยากอยากจะทำอะไรก็นี่แหละทำงาน ตำแหน่งนี้แหละ จริงๆไม่ใช่เลยไม่ใช่ความฝัน เพราะนั้นเนี่ยได้พูดความจริงออกมาเลย ผมอยากเป็นผู้ประกอบการครับ ผมอยากเป็นนักเขียนครับ ผมอยากเป็นอะไรที่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นเลยนะ ถ้าเราสามารถใช้ชีวิตได้แบบนี้เราจะมีความ จะเรียกว่ามั่นใจในตัวเองก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้มีอะไรเสียหาย ส่วนใหญ่สิ่งที่เราอยากเป็นมักจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอยู่แล้วอะ่ะ คงไม่มีใครอยากเป็นเป็นโจรเป็นขโมยอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดไปได้เลยเราอยากเป็นนักเขียน แต่พอพูดแล้วบางคนบอกพูดแล้วอายเขา มันไม่มีอะไรต้องอายครับ แต่ว่าถามตัวเราเองว่าเราพูดแล้วเราได้ทำอะไรในในในทิศทางนั้นมั่ง ไปเรียนการเขียนก่อนเลย นะ แล้ววันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวความฝันมันจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราอยากจะเป็นก่อน ถ้าเราไม่ภูมิใจเราไม่กล้าที่จะพูดกับใคร โอกาสที่เราจะเป็นสิ่งนั้นมันยากมากครับ จะเขียนสักทีก็อายเขาอะไรเงี้ย เราก็เราก็จะไม่มีทางเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ ข้อ ห้า นะครับที่เราควรพูดกับตัวเองคือ I have a lot to smile about ก็แปลว่าฉันมีอะไรหลายเรื่องเลยที่สามารถฉันฉันสามารถจะยิ้มกับมันได้ จริงๆ อย่างที่เคยคุยกันมาตลอดและเป็นธีมของหนังสือเล่มนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะเรื่องพูดถึงเรื่องความสุขอะไรต่างๆเนี่ย ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะความสุข แต่ในทางกลับกันคือชีวิตเรามันมักจะไม่ได้มีเฉพาะวันความทุกข์ เพียงแต่เราโฟกัสในช่วงนั้นเราโฟกัสเรื่องไหนเท่านั้นเองครับ จริงๆ เรื่องความทุกข์มันก็เกิดขึ้นได้อย่างโควิดตอนนี้เราโฟกัสมากๆเราก็ทุกข์แต่จริงๆชีวิตเรามันมีอีกหลายอย่างเลยปัจจุบันเนี่ยที่มันทำให้เกิดความสุขเรา ผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปสนใจโควิดเลยทำอะไรก็ทำไปไม่ใช่นะครับ เราต้องระมัดระวังใช่ แต่ว่าเราไม่ควรจะจมอยู่กับความทุกข์อย่างเดียวอะความเครียดอย่างเดียวอะ มีอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีความสุข เราอาจจะมีเวลามากขึ้นอะสมมุติตอนนี้เราต้อง work from home เนี่ยความสุขที่อาจจะเกิดขึ้นคือเรามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ความสุขที่อาจจะเกิดขึ้นคือเราไม่ต้องไปฝ่าฟันรถติดเหมือนเดิมนะ อะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นมองมองในมุมบวกบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้ไอ้มุมลบมันมันมีอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้นไม่ต้องมีใครเตือนหรอกครับ เราก็โฟกัสของมันอยู่แล้วนะครับ มาดูข้อที่ หก กันฮะ ข้อที่ หกเขาบอกว่าสิ่งที่เราควรจะบอกกับตัวเองคือ I am making the best of it คือฉันทำมันเต็มที่แล้วนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราเรียนรู้มากขึ้น ทุกวันที่เราผ่านพ้นไปในแต่ละวัน แต่ละเวลาแต่ละช่วงเนี่ย มันทำให้เราได้ได้รับความรู้ต่างๆนะ เพราะฉะนั้น เราเราได้ซาบซึ้งกับโมเมนต์แบบนี้หรือเปล่า เราได้ตระหนักถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือไม่นะครับ เราได้ได้ทำเต็มที่กับกับปัจจุบันแล้วหรือยังอ่ะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อเตือนใจที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่ เจ็ด I am letting go of yesterday's stress แปลว่าฉันเลิกที่จะมานั่งเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ผมว่าข้อนี้เป็นข้อที่จะช่วยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่มันเกิดความเครียดภาวะที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ภาวะที่มีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ คือถ้าเราไม่ let go เมื่อไหร่นะ เราจะสะสมครับความเครียดเมื่อวานอยู่ระดับ สิบ วันนี้เอามาเพิ่มอีก สิบ รวมกับเมื่อวาน สิบ จะกลายเป็น ยี่สิบ เราจะเครียดเมื่อวานและเครียดวันนี้รวมกัน พอเวลาผ่านไปวันพรุ่งนี้ ความเครียดที่ติดมาเมื่อวันซืนเมื่อวานและวันนี้ก็จะกลายเป็น สามสิบ อย่างนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ let go เพราะว่าทุกวันมันแน่นอนมันก็จะยิ่งมีความเครียดโดยเฉพาะสภาวะที่มันเกิดความเครียดได้ง่ายอย่างปัจจุบันเนี่ย อย่างหนึ่งที่ควรจะทำคือ let go ครับ เมื่อวานมันจบไปแล้วนะครับ เราได้รับอาจจะล้มเหลว อาจจะถูกเจ้านายด่า อาจจะอะไรก็ตามแต่มันจบไปแล้วครับ เพราะฉะนั้น let go ผมไม่ได้บอกว่ามี สิบ ต้อง let go สิบ มี สิบ อาจจะ let go แปด ยังติดไว้ สอง มันยังคาใจอยู่นิดนึงอะไรก็ติดไว้ได้ แต่ไม่ใช่เก็บไว้ สิบ สิบ เต็มนะ ถ้าเกิดเราเราเรา let go ได้เยอะเท่าไหร่ความสุขเราก็จะมีง่ายได้มากเท่านั้นนะครับ เราก็อยู่ในปัจจุบันได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะมาถึงข้อที่ แปด นะครับ There is enough time today to do something I love เรามีเวลาที่เราจะสามารถทำในสิ่งที่เรารักได้เสมอนะครับ ในวันนี้ด้วยนะ วันนี้เนี่ยท่านมีอะไรที่ท่านเป็นสิ่งที่ท่านรัก หาเวลากับมันครับ ถ้าไม่มีเวลาแปลว่าไม่สำคัญอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอๆนะครับ นั้นมันร่างกายเราต้องการพักผ่อนเหมือนกับเวลาร่างกายเราเหนื่อยล้าแล้วเราต้องการนอนจิตใจเราก็ต้องการพักผ่อนโดยการทำในสิ่งที่เรารักนั่นแหละ หาเวลาส่วนหนึ่งของชีวิตมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความถนัดหรือแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่ควรจะหานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้เลยนะครับ ว่าเป็นความสุขของชีวิตผมในทุกๆวันก็คือการอ่านหนังสือ ทุกครั้งที่ผมขึ้นนอนผมจะหยิบหนังสือเล่มโปรดที่ผมอยากอ่านมากที่สุดเล่มหนึ่งอะนะครับ จริงๆก็มีหลายเล่มแหละ แต่ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยติดไว้หัวนอนเสมอเลยครับ แล้วผมจะจะมี motivation จะเป็นการ relax ผ่อนคลาย จริงๆผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถามว่าผมได้อ่านตลอดเวลาไหมบอกไม่ครับ บางทีก็ต้องไปสอน บางทีก็ต้องทำวิจัย บางทีก็ต้องประชุมต่างๆนานา แต่สุดท้ายเนี่ยผมจะทำให้จิตใจผมได้พักผ่อนจากการได้อ่านหนังสือที่ผมรัก คราวนี้ท่านต้องอ่านหนังสือหรือเปล่าผมไม่จำเป็น ท่านอาจจะใช้เวลาฟังเพลงทำกับข้าว รดน้ำต้นไม้ อะไรก็ตามที่เป็นงานอดิเรกที่ท่านรักนะครับ เล่นกีฬา ฟิตเนส วิ่ง whatever คืออะไรก็ตาม แต่บอกกับตัวเองว่าเรามีเวลาครับ เรามีเวลากับสิ่งนั้น หรือถ้าท่านไม่มีพยายามใส่เข้าไปในตาราง อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งที่ใช้แล้วมันมันจะ work ในช่วงแรกๆที่ท่านยังไม่ได้ทำเป็นนิสัยนะครับ ใส่ไว้ในตารางเลยว่าท่านต้องรดน้ำต้นไม้ ท่านต้องวิ่ง ท่านต้องอ่านหนังสือ แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่เราอยากทำใช่ไหมเป็นสิ่งที่เรารักนะครับ มาถึงข้อที่ เก้า ที่เป็นสิ่งที่เราควรจะพูดกับตัวเองวันนี้นะครับ คือ I am priceless in someone's eye แปลว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ประมาณค่าไม่ได้เลยในในสายตาของใครบางคน หรือพูดง่ายๆคือบางคนจะรู้สึกดูถูกตัวเอง เพราะว่าฉันเนี่ยมันไม่มีค่าหรอกเหตุผลหลากหลากหลายนะบางทีคิดดูถูกตัวเองเอง บางทีโดนเจ้านายด่ามา บางทีโดนเพื่อนว่ามา แล้วก็รู้สึก down รู้สึกแย่ รู้สึก fail แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่จริงครับ เราเนี่ยมีคุณค่ากับใครบางคนเสมอ แล้วมีคุณค่าแบบมหาศาลเลย อย่างน้อยๆ คนที่มีลูกเนี่ยผมเชื่อว่าลูกมองท่าน แบบคนท่านเป็นคนที่ไม่มีใครในโลกนี้ทดแทนท่านได้ เราทุกคนมีคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่แล้วหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่เราเนี่ยคือคนที่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่สามารถหาใครมาทดแทนได้ เราเรามีคุณค่าในสายตาใครบางคนเสมอ เราอาจจะไม่ได้มีคุณค่ากับสายตาทุกคนในโลก ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วยซ้ำแล้วหลายครั้งเนี่ยคนที่ไม่ให้คุณค่าเราเนี่ยเขาเป็นคนห่างไกลจากเรามากฮะ บางคน fail แม้กระทั่งโดนแบบเขียนเพจโดนโดนแฟนเพจเข้ามาด่าอะไรเงี้ย คือเรายังไม่รู้จักเลยนะครับว่าแฟนเพจคนนั้นคือใครใช่ไหมแต่บางคน down มากนะผมคน fail มากอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ พูดกับตัวเองว่าเรามีคุณค่าสำหรับใครบางคนเสมอนะครับ ข้อสุดท้ายฮะข้อที่ สิบ ที่เราควรจะพูดกับตัวเองคือ it's not too late คือมันไม่สายเกินไปหรอกครับ ที่เขาพูดบอกแบบนี้ไงครับ เป็นคำที่แบบฮิตมากอีกคำหนึ่งที่บอกว่าเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีรองลงมาคือเดี๋ยวนี้ครับ คือแน่นอนถ้ามันดีกว่านั้นก็คือ เฮ้ยไปปีที่แล้วไปปลูกต้นไม้สิแบบนี้ได้ได้กินลูกกินผลแล้วนะครับ ก็มันไม่ได้ปลูกไง นั้นแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องทำหรือเปล่าเปล่าก็ทำเดี๋ยวนี้ไงมันอาจจะต้องรอ ยี่สิบ ปีก็ไม่เป็นไรไงเพราะถ้าเกิดไม่ทำเดี๋ยวนี้อีก สิบ ปีเราก็จะต้องนั่งคิดว่า สิบ ปีที่แล้วที่เราคิดได้เนี่ยทำไมตอนนั้นเราไม่ปลูกป่านนี้มันผ่านไป สิบ ปีแล้ว การเก็บเงินเนี่ยเวลาคนพูดถึงเก็บเงินเกษียณนะผมชอบพูดแบบนี้ว่าเข้าใจครับจริงๆมันควรเก็บเงินตั้งแต่ตอนคุณทำงานอายุ ยี่สิบ กว่าๆนะคุณควรเก็บเงินแล้ว แต่ตอนนี้ผม สี่สิบ กว่าแล้วนะอาจารย์โอ้สายไปแล้วไม่สายครับก็เก็บสิครับเดี๋ยวนี้เลยครับมันอาจจะไม่ดีเท่ากับการเก็บเงินตอนอายุ ยี่สิบ กว่า แต่แย่กว่านี้คือไม่เก็บ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือเก็บตอนนี้ครับ เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ เอ่อเรื่องส่วนใหญ่ในโลกนี้เราสามารถจะพูดว่า it's not too late ได้ เราเริ่มต้นได้ใหม่เสมอ เกือบจะเสมอกันแล้วกันนะ บางอย่างมันอาจจะผ่านไปแล้วผ่านไปเลยก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ก็สรุปคร่าวๆนะครับ สิบ เรื่องที่เราควรจะพูดกับตัวเองในปัจจุบันนะครับ เริ่มตั้งแต่ว่าเราพยายามมากที่สุดในสิ่งที่เรา ต้องการ เราจะต้องทำทันที นะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่ง พยายามมากที่สุดในสิ่งที่เราต้องการ ข้อที่สอง เราทำทันที take action now ข้อที่สามนะครับ เราจะโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นบวกนะครับ ข้อที่สี่ คือเราจะพูดความจริงนะครับ กล้าที่จะบอกในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ข้อที่ห้า คือเรามีหลายเรื่องเลยที่เราสามารถจะยิ้มให้กับมันได้นะครับ ข้อที่หก คือเราจะใช้เวลาในปัจจุบันอย่างคุ้มค่านะครับ ข้อที่เจ็ด คือเราจะต้องเลิกคิดสิ่งที่มันเป็นความเครียดในวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ข้อที่แปด คือ เอ่อวันนี้เราจะมีเวลามากพอที่จะทำในสิ่งที่เรารัก ข้อที่เก้า คือเรามีคุณค่ากับสายตาใครบางคนเสมอ และข้อที่สิบ คือ ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เป็น สิบ ข้อคิดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มัน มีแต่เรื่องเครียดๆต่างๆนานาที่ถาโถมเข้ามานะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยก็ลองแชร์ให้กับท่านอื่นฟังด้วยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ หนังสือโดยศาสตราจารย์ดรนภดลร่มโพ อาจารย์ นักเขียน และ podcaster The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ หนังสือที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข หาซื้อได้แล้ววันนี้ในเพจ Nopadol's Stories ร้าน ซี เอ็ด และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ The Happiness ความสุขปัจจุบันสุทธิ